มาวัดสามพราน มีมังกรเหินฟ้าด้วย จังหวัดนครปฐม ในหลวงพระราชินี เอ้ย ไม่ใช่ พระพันปีกับในหลวง <coughs> มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ที่ที่
อ่านไม่ออกอ่ะ
ประตู อ่านไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มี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 ภาษานี่ด้วยที่ภาษาบ้าน อันนี้เป็นภาษาพม่าหรือว่าภาษา ลิขึน น่าจะพม่ามากกว่า จุดนี้ โหยมังกรเหินฟ้า เหมือนบ้านเราเลยประเทศจีน
อ๋อถ้าใส่ก็ใส่ได้ใส่ผ้าที่นั่งเนี่ย
บินบินพระบาท นี่ พระพันปีหลวงกับในหลวงกับรอ กับพระราชินี นะ
เทวตายัง
ดูดวงตา
ยะพัฒนา
สาธุ
สุขันยติยะตุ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  มีนาปุญญกรรมในในอีกเตนะอินาปังสุเกเทวตาตุสังฆมเกเตสันตาเนอินาธรรมยาวานิพานันโตมมังนันตุสังฆติปะจะสัพพะ อิตุจิตังเสตัญญาสันเรโหยังนามาราระพันตุโนกะสังกัปปังยเยโนนาติปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุ นาโถปัจเจกพุทโธจตังโกนาโถตโลมามุเตโตสมานุภาเวนามาโลกสังนปันตุมา ขอทุกคนจงนึกถึง
สาธุ
แจ้ง จงสำเร็จแก่ญาติโยม ที่เรียนมาได้เลย ที่สัพพ
สาธุ
ทุกช่วงหน้าเกศทั้งหลาย จงไปจักในกุศลผลนี้ จงจาก
สาธุ
ตันข้าว
สาธุ
โยมไปทานข้าวลงครัวเสร็จแล้วมาสวดมนต์ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม เออมาคนไหนจะสวดก็มามาแป๊บเดียวถูกสวดไม่มากเพราะว่าจะ เจริญจิตภาวนา
อันนี้มังกร
เจริญจิตภาวนา
นี่มังกรอ๋อ
มากินข้าวกัน มากินข้าวกัน กินข้าวแล้ว ที่องค์พญานาคนี่องค์มังกรอาจจะมีชื่อ
นี่เขาโยนเหรียญ
แล้วเขาซื้อของตักบาตรไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะตักก็ทันนะ เมื่อกี้มีเห็นไหม พี่โยนเหรียญห้าเหรียญเหรียญแรกเลยอะเข้าไปในถุงเลย
อืม อืม มังกรเหินฟ้า นี่พญานาค
ผมบอก หนึ่งสอง
เราจะไปไหว้ข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปซื้อดอกไม้ไหว้พระที่เขาบอก
พี่ครับ
นะ
ไหว้ตามวันเกิด
พี่ทำบุญที่อยากไม้เข้าไปนะครับ ครับปักไม้ตรงนี้ครับ
อันนี้ทำซุ้มประตูประตูเงินประตูทองทำบุญ
พี่ครับอธิษฐานตรงนี้ก่อนนะครับแล้วไม้ก็ไม่ให้เอาเข้าไปนะครับ
เอาไม่ให้เข้าเหรอ
ก็ก็คือว่าอธิษฐานตรงนี้ทำบุญตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเข้าไปกราบไหว้ข้างในนะครับ
เก็บ ข้างในนะ โอ้ยข้างในก็อลังกองอลังการ แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน อันนี้เป็นมือมังกร โห อันนี้คือต้องลอดใต้ท้อง
ท้องพญามังกร
พญามังกร
เมื่อกี้มีพระนำขึ้นไปแล้วกลุ่มหนึ่ง
หรอ
กำลังตาม
อันนี้เขาเอาไอเอารถรถก๊อฟขึ้นไปได้ใช่ไหม ถ้าเขาไม่เอาอะไรปิดไว้อะ เราอยู่ในท้องมังกร
ดีนะไม่เป็นบันได
อันนี้ก็ก็หอบแหกแหกแหกแล้วนะพ่อนะ อุ้ยตกใจ
เท้า
<laughs> เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
แมงตาบ
อุ้ย หายใจไม่ออก เปิดแมส สุดแล้วเจ้าค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหัวมังกรจะขึ้นไปตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นนี้ โอ้ my god ดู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  ดู ไม่น่าขึ้นมาเหนื่อยมากเลยตะกี้ สูงมากอ่ะ โอ้ย ขึ้นต่อ วิวสวยมากเลย นี่ข้างบนก็ จะเป็นประมาณนี้ นี่ไม่มีลิฟต์ ขาลงเหาะลง นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหมุนเว้ย วันนี้ทำไม ขึ้นมาเจออะไรดูดิ โอ้ยเวียนหัว หัวหมุนหัวหมุน เฮ้ย มาเจอ โอ้ย ดูนะ วิวสวยมาก ขาสั่นเลย ดู อุ้ยเปียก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  สุมาเตอร์ อุ้ย นี่ นี่ วัดกว้างมากเลย วิวสามร้อยหกสิบองศา เก็บตังค์ พ่อพ่อพ่อ พ่อดูนี้ดิพ่อ นี่ไม่ยอมขึ้น ไม่ยอมขึ้น กลัวอะไรอ่ะ ไปดิ ขึ้น ไป หุยมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะต้องขึ้นไปให้ถึงให้ให้ถึงที่สุดสิอ้าวแล้วอย่างนี้จะขึ้นสวรรค์ได้ยังไงอ่ะ สวรรค์นะ ยัง นี่ยังอยู่ชั้นล่างอยู่เลยขึ้นไปถึงที่สุดสิ โหขึ้นสวรรค์ไม่เอาว่ะโหอะไรเนี่ย อุ้ยดีวิวสวยกว่าข้างล่างด้วย ป้าไม่น่ากลัวนะป้าขึ้นมาดูดิป้า ป้า ป้ามีมังกรเยอะด้วย อืม โอ้ มังกร วิวสามร้อยหกสิบองศา นี่ถึงหัวแล้วนี่มังกร <laughs> เออมาถึงขนาดนี้แล้วเอาให้ภูมิใจหน่อย อ่านี่นี่ หนวดมังกร ผูกผ้าแดงไว้ที่นี่เนาะนี่ เขียนชื่อแล้ว เอามันสองชั้นอันนั้นเอาของเธออยู่ มังกร ที่มองลงมาเห็นเมื่อกี้ พระอุโบสถ อยู่ข้างบนนี้ ก็ ดีนะวัดนี้ก็เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง แล้วก็ขึ้นแบบ ในท้องมังกรแล้วก็ มีท้าทาย ขออภัยเด้อโอ้ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ อันนี้ต้องอันนี้แลกแหลน
เดี๋ยวจะพาอธิษฐาน มองเอามองที่พระเจ้าตั้ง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 นะโมเป็นไหมเออที่วัดคนไต้หวัน <laughs> ตั้งนะโมสามจบนะโม
วัดอุโบสถ มังกร